เอา อ๋อเป็นยังกิน อย่าเคลียร์ออก มันสิหด
หางมันก็ให้กินนะ
หางก็เอาออกก็ได้อยู่
อืม อืม
ยัง อะไร
เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้พล่ากุ้งนะครับพล่ากุ้งใส่ไอ้ บักม่วงพี่น้องใส่บักม่วงใส่พริกลูกโดดใส่ตะไคร้ซอยนะครับหอม ผักหอมปีแล้วก็ผักชี มาพี่น้องใส่น้ำกันโอ้เกินน้ำลาย
เดี๋ยว
ที่อย่างเธอ
หมูอ้วนรักผู้ใหญ่บ้าน
เธอไม่ต้องเอาพริกให้ฉันนะ
โอ้พริกที่ไหน
เร็วๆกินเร็วข่าวฝนย้อยเนี่ย
ฉันไม่ได้เอาพริกเลย นี่กุ้นนี่
กินกุ้งก่อนนะ
เดี๋ยวฉันทำให้เธอก่อนเธอต้องกินของฉัน เอา อ๋อเป็นยังกิน อย่าเคลียร์ออก มันสิหด
หางมันก็ให้กินนะ
หางก็เอาออกก็ได้อยู่
อืม อืม อืม
ยัง อะไร
เฮ้ย
จ้า เรารักผู้ใหญ่บ้านเนาะเราก็ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านกินแต่ของดีๆ
พริกขี้หนูสวนด้วยเอามะม่วงใส่ด้วยนะ แซ่บ หอมด้วยค่ะ
อืม
อืม ใช่เหรอ
ไปไหม
พริกขี้หนูสวนลูกหลกก็มีบ่เอายังไม่ให้ขาย กินเอง
ตักเองก็ได้นี่ นี่พริกนี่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  อย่ายกดิ พอนี่นี่ ก็
ฝนหน่อยพี่น้อง ฝนลงไปแล้วเนี่ย เป็นป่ามืดตึบมาเลย นั่งกินอยู่สวนหลังบ้านเนี่ย
ทำไหนจะพริกนี่
แซ่บ
ภาษาพริกทำไหนเชียว นะ
กินม่วงกว่า
สาพริกไงปากสลด สาพริกเนี่ย
แล้วสูมักย่องหลายมากกว่า ต้องสิแบะ เขาเหมือนตัวเองกินเผ็ดเก่งนะ
อืม อืม
ตอนคืนฝนตก <laughs> น้ำ กลางวันแดดออก
อืม มันเผ็ด
ดีอย่างไม่ดีอย่างตรงที่กลางคืนฝนตกแล้วตัดยางไม่ได้เลย แต่ฝนแดดออกกลางวันคือเราตากหมูได้ แต่ถ้าไม่มีเมนู หมูแดดเดียวทำไง ไม่มีออเดอร์ <laughs> ขาดทุนมันมีงานเห็ด
สาปีคือซื่อ
ว่าจะกินจักเม็ดอยู่ กินแค่นี้เพราะ เผ็ด ฉันชอบเผ็ดอยู่นะแต่ฉันไม่ชอบเผ็ดมาก โซลอแสดงเนี่ยแจกนะแต่ กินกับสลัดนี่แหละ แก้เผ็ดดี มองเปรี้ยวดีมาก จะโดนตะไคร้ด้วยหอมหอม เห็นไหม เผ็ด
ไปกับต้องต่อ หอมฝนมาแล้ว
เร็วๆฝนมา ฝนมาพี่น้องฝนลงเม็ดเมื่อกี้ เห็นปะ มันตัวกัน มันทุกโดดเหรอ เนี่ยเดี๋ยวมา มักหน่อย
ยัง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 
ยำก่อน
ยังเคี้ยวเอื้องอยู่ยังยัง ยัง
เอาละครับพี่น้อง ฝนมาแล้วฟ้ามืดดำปื้อปื้ออยู่พี่กีฟ้า คลิปนี้กราบขอบพระคุณหลายๆครับ ที่ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ซอยผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องม่วน แล้วก็ไอ้ไส้กรอกอีสานยังสั่งได้เหมือนเดิมนะครับหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวส้มเนื้อแหนมต้มหมูนะครับใส่หนัง
มัมเนื้อ
เนื้อนะครับพี่น้องเมนูกับมีหลายเมนูอยู่มีแต่เมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง
หรือใครไม่ชอบทานเนื้อเอ้ยไม่ชอบทานเนื้อทานหมู เอ้ยไม่ชอบทานหมู แดดเดียวก็ไก่แดดเดียวเราก็ทำให้ได้นะจ๊ะ
อยู่แอมซ้ำ <laughs> มื่อนี้อันไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
จ้า
สั่งซอยนี้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บทุกอย่างเอา เบิ่งพี่น้องคนเดียว ฝ่ามืดตืดตืดอยู่ บ่ได้ตัวหมู่เจ้าเด้ ฝ่ามืดอีหลีฝนลงเม็ดเมื่อกี้ มาเบิ่งบักพริก พริกขี้หนูสวน ที่ปลูกไว้โอ้โอ้โอ้ หมุนตะหลิวติวอยู่ พริกขี้หนู บักม่วงกำลังแตกยอดพี่น้อง
ม่วงเบา
มะม่วงเบานะงดไอปีที่แล้วมีลูกนะแต่ว่ากินไม่ทันเลยอ่ะเสียดายแก่ซะก่อน
ดกมากอ่ะ
ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ฝนมามืดตึบ บ้านสวนพี่น้องบรรยากาศดีดี